เดี๋ยววันนี้ผมจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะที่ออกซิเจนเนี่ยมันน้อยเกินไป จนทำให้ไม่มีอากาศหายใจ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้คนส่วนใหญ่เสียชีวิตครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ย สภาวะที่ทำให้คนที่ลงไปทำงานในที่อับอากาศขาดอากาศหายใจ มันมีอยู่สามสภาวะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเป็นสตอรี่แล้วเราก็ลองดูนะครับว่าที่ผมพูดเนี่ยสาเหตุที่อากาศมันหายไปเพราะอะไรครับ อย่างตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ย เคยมีเหตุการณ์หนึ่งก็คือว่า มี เจ้าของกิจการนะครับเจ็ดคนเขาก็ไปทานอาหารกันที่ร้านคาราโอเกะ ขณะที่กำลังทานทานอยู่ไม่นานนักเนี่ยทั้งเจ็ดคนก็ถูกส่ง ไปนอนที่โรงพยาบาลครับ พอไปอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยปรากฏว่าคนที่มาเยี่ยมก็เป็นคนที่ทั้งเจ็ดคนเนี่ยไม่ได้บอกว่าเมื่อคืนไปไหนมา ซึ่งถ้าดูไปดูมาแล้วเนี่ยผมว่าน่ากลัวกว่าที่อับอากาศอีกครับ เรามาลองวิเคราะห์นิดหนึ่งนะครับว่าเออเนี่ยเขาไปเที่ยวคาราโอเกะกัน แล้วทำไมถึงขาดอากาศหายใจ คือถ้าไปเนี่ยคือไม่ใช่แค่ร้องเพลงแน่ๆ ก็น่าจะมีการหา อาหารมากิน หาหม้อไฟหาต้มยำก็ว่ากันไปครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาสั่งหม้อไฟมาหลายหม้อเลยครับ จนทำให้ ไอตัว แอลกอฮอล์เนี่ยที่มันเผาเกิดการลุกไหม้นะครับ รวมไปถึงเกิดพวกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยเกิดขึ้นในห้อง คาราโอเกะห้องนั้นนะครับ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ทั้งเจ็ดคนเนี่ย ขาดอากาศหายใจ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่การเผาไหม้นะครับ สาเหตุหลักเกิดจากวันนั้นเนี่ยระบบทำความเย็นในห้องคาราโอเกะมันเสียครับ แต่ถ้าเรามองจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าแอร์ไม่เย็นเราควรจะ กลับบ้านนะครับ หรือว่าควรจะเปลี่ยนห้อง แต่วันนั้นมันเป็นวันศุกร์อะนะ ก็คือห้องมันเต็ม แล้วก็ส่วนใหญ่ออกมาแล้วก็คือไม่ยอมกลับ คือไม่มีแอร์ก็อยู่ได้ สุดท้ายก็คือเกือบตายกันทั้งหมดเจ็ดคนเลยครับ ในกรณีที่ผมพูดตรงเนี้ย พูดง่ายๆเลยก็คือว่าออกซิเจนมันมีปริมาณลดน้อยลงครับ เนื่องจากมันถูกนำไปใช้ในการเกิดปฏิกิริยาเผาไหม้ จนทำให้ออกซิเจนในบรรยากาศที่เป็นสภาวะปกติลดน้อยลง รวมกับเรื่องของระบบระบายอากาศ ระบบทำความเย็นเนี่ยมันไม่ทำงาน ก็เลยเป็นเหตุให้ทั้งเจ็ดคนเกือบตายครับ นี่คือกรณีที่หนึ่งที่อยากจะเล่าสู่กันฟัง คำถามนะครับ ถ้าเราย้อนไปใน อี พี ที่แล้วที่ผมพูดเกี่ยวกับความหมายของที่อับอากาศเนี่ย คำถามที่ผมจะถามก็คือว่าห้องคาราโอเกะเป็นที่อับอากาศหรือเปล่าครับ คำตอบที่ได้ก็คือห้องคาราโอเกะไม่ใช่ที่อับอากาศ เพราะมันออกแบบมาให้คนเข้าไปร้องเพลงครับ ดังนั้นห้องคาราโอเกะไม่ใช่ที่อับอากาศนะ แต่ เมื่อสภาพแวดล้อมอากาศเปลี่ยนไปทำให้ระดับออกซิเจนต่ำกว่า สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยปริมาตร นั่นทำให้ที่ที่ ไม่ใช่เป็นที่อับอากาศนะครับ แล้วก็มีอากาศปกติกลายเป็นบรรยากาศอันตรายได้ครับ ก็จะเหมือนที่ผมพูดไว้ใน อี พี ที่แล้วว่าที่ที่ไม่เป็นที่อับอากาศก็สามารถเปลี่ยนเป็นบรรยากาศอันตรายได้ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ โอเค นี่คือกรณีที่หนึ่ง ออกซิเจนลดน้อยลงเนื่องจากถูกนำไปใช้ในปฏิกิริยาเผาไหม้ครับ มาดูสาเหตุที่ออกซิเจนลดน้อยลงในกรณีที่สองนะครับ ก็คือเคยมีข่าวที่นักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับ ก็ วิ่งหนีคู่อริ สุดท้ายเจอทางตันก็ไม่รู้จะไปไหน จึงตัดสินใจเข้าไปหลบในตึกแถวครับ แล้วเช้าวันรุ่งขึ้นเจ้าของตึกแถวมาเปิดดู พบน้องคนนี้อยู่ในตึกแถวครับ แต่อยู่ในถัง แล้วก็ตัวเนี่ยงอเป็นกุ้งเลยครับ ก็คือถังที่เขาไปหลบมันคือถังน้ำแข็งแห้ง ไอ้ตึกแถวที่เขาเข้าไป มันก็คือตึกแถวที่เป็นโรงงานผลิตน้ำแข็งแห้งครับ ในกรณีที่สองเนี่ยที่พูดถึงก็คือว่า น้ำแข็งแห้งมันผลิตมาจาก ซี โอ ทู นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้ามันระเหิดกลายเป็นไอ มันก็จะเปลี่ยนจากของแข็งกลายเป็นไอ ซี โอ ทู ออกมาเช่นเดียวกันครับ ซี โอ ทู เนี่ยปกติแล้วเรา จะถูกสอนมาว่าเราจะไม่ใช้มันฉีดดับเพลิงในพื้นที่ที่เป็นที่แคบครับ เพราะว่านอกจากมันจะไล่ออกซิเจนแล้ว มันยังไล่ชีวิตเราให้หายไปด้วยครับ ดังนั้น ซี โอ ทู ก็จะเป็น ก๊าซที่สามารถแทนที่ออกซิเจนได้เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะที่แคบๆครับ นั่นหมายความว่าในกรณีนี้เนี่ย ก็คือว่า ถ้า ในสภาพแวดล้อมที่เราอยู่มีก๊าซซึ่งเป็นพวกก๊าซเฉื่อย ไม่ว่าจะเป็น ซี โอ ทู ซี โอ หรืออาร์กอน ไนโตรเจน พวกเนี้ยก็ทำให้ ออกซิเจนถูกแทนที่ แล้วเราก็ขาดอากาศหายใจตายได้ครับ อันนี้เป็นกรณีที่สองนะ ที่ทำให้ออกซิเจน ลดน้อยลงครับ ในกรณีที่สามนะครับ ออกซิเจนลดน้อยลงเนื่องจาก อะไรนะครับ ผมยกตัวอย่างแล้วกัน มีเรือลำหนึ่งเนี่ย มีเรือลำหนึ่งครับ จอดอยู่ แล้วก็โอ้โห ไม่มีสีเลยครับ มีแต่สนิม ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยก็มองว่า เอ๊ะ มันน่าที่จะมีของมีค่าบางอย่าง เข้าไปหยิบออกมาขายได้ พอเข้าไปประมาณหนึ่งคน สองคน สามคน ไม่มีใครออกมาสักคนเลยครับ เพื่อนบ้านก็สงสัยหายไปไหนกันหมด ไปดูปรากฏว่าอยู่กันครบเลยครับ ก็คือนอนเสียชีวิตกันหมดทุกคนเลย สาเหตุที่เสียชีวิตเนื่องจากเรือลำเนี้ยเต็มไปด้วยสนิมครับ แล้วก็หลักการของการเกิดสนิมก็คือมันดึงออกซิเจนเข้าไปทำปฏิกิริยากับโลหะนะครับ แล้วก็เกิดเป็นสนิมแดงๆที่เราเห็นเป็นรูพรุนมากมายเต็มไปหมดนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าในที่แคบๆ แล้วมันเป็นสนิมเนี่ย ออกซิเจนมันก็ลดน้อยลงได้ นะ เมื่อออกซิเจนลดน้อยลง เราก็ ไม่มีออกซิเจนหายใจ เราก็ตาย นั่นหมายความว่าออกซิเจนจะลดน้อยลง เมื่อมันอยู่ในพื้นที่ที่เป็นรูพรุนหรือเป็นสนิมครับ ดังนั้นสิ่งที่ทุกคนที่จะลงไปทำงานในที่อับอากาศเนี่ย ที่จำเป็นจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือ สภาวะที่ขาดอากาศหายใจ หรือที่เราเรียกว่า suffocation นะครับ โดยสภาวะที่ทำให้เราขาดอากาศหายใจมี สาม อย่าง ข้อ หนึ่ง ออกซิเจนถูกนำไปใช้ในปฏิกิริยาเผาไหม้ครับ สอง ออกซิเจนถูกแทนที่ด้วยก๊าซเฉื่อย หรือ inert gas ครับ สาม ออกซิเจนถูกนำไปใช้ในกระบวนการเกิดสนิม หรืออยู่ในที่ที่มีรูพรุนครับ ดังนั้นทุกครั้งที่ลงไปทำงานในที่อับอากาศ ให้คำนึงถึง สาม สภาวะนี้นะครับ และก็ระมัดระวังสภาวะที่ออกซิเจนมันลดน้อยลงจากสิ่งที่ผมพูดไปทั้ง สาม อย่างครับ ผมเป็นห่วงจริงๆนะครับ เพราะว่า ตอนเนี้ยไอ้เรื่องของการเสียชีวิตในที่อับอากาศมัน เยอะจริงๆครับ อย่างล่าสุดก็มีอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือมีชาวบ้านลงไปหนึ่งคนในบ่อบาดาลครับ แล้วตำรวจก็ลงไปช่วย สุดท้ายตายทั้งคู่อีกแล้วครับ เหมือนที่ผมพูดไว้เลยว่าทุกครั้งที่มีการเสียชีวิตในที่อับอากาศ มักจะมีผู้เสียชีวิตมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไป และอีกหนึ่งคนที่เกินมาก็มักจะเป็นผู้ช่วยเหลือ ซึ่งลงไปช่วยโดยที่ไม่มีความรู้ ไม่มีทักษะ ไม่มีอุปกรณ์ป้องกัน สุดท้ายตายกันหมดเลยครับ ก็เป็นห่วงจริงๆนะครับ จึงได้จัดทำให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ Confined Space โดยผมจะพยายามอัดทุกๆสัปดาห์นะครับ เราเดินทางมาถึง อี พี ที่สอง แล้วนะครับ ถ้าชอบก็กด Subscribe แล้วก็ถ้าประทับใจก็ช่วยกันแชร์ ช่วยกันเผยแพร่ได้นะครับ ผมเชื่อเสมอว่าทุกคนเนี่ยมีจิตสำนึกเรื่องความปลอดภัยครับ แต่เพียงแค่รอใครสักคนมาสะกิด และคนที่สะกิดไม่ใช่ผมคนเดียวครับ พวกเราทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ สวัสดีครับ